สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าสถานการณ์สงครามในยูเครนกำลังเผยจุดอ่อนใหม่ในระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐรวมถึงพันธมิตรนะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพทั่วทั้งโลก ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้รัสเซียนั้นกำลังรุกทดสอบขีดจำกัดระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะระบบแพทริออต ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้น ทางด้านเอเชียไทม์ครับได้มีการรายงานว่าสถานการณ์สงครามในยูเครนนั้นกำลังเปิดเผยให้เห็นจุดอ่อนในระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐรวมถึงพันธมิตรซึ่งอาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพทั่วโลกตั้งแต่เกาหลีใต้จนถึงไต้หวัน สหรัฐและพันธมิตรนั้นกำลังเผชิญกับการทดสอบศักยภาพแบบเต็มที่ในการสกัดขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่เหนือชั้นทั้งด้านความเร็วและก็ความคล่องตัว ตามการรายงานจากสำนักงานผู้ตรวจการพิเศษของสหรัฐนะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนได้แก่แพทริออตที่ได้รับจากสหรัฐพบปัญหาในการรับมือขีปนาวุธรัสเซียที่ประยุกต์ใช้วิถีการบินซับซ้อนรวมถึงการปรับเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศและหลบหลีกระหว่างทาง หลายครั้งขีปนาวุธเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องบินในเส้นวิถีดั้งเดิมทำให้โอกาสสกัดกั้นนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนการโจมตีด้วยขีปนาวุธรัสเซียในยูเครนยูเครนสกัดได้เพียงหนึ่งลูกจากทั้งหมดเจ็ดลูกและเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมซึ่งเป็นการโจมตีที่เข้มข้นที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นมา สามารถสกัดได้หรือทำลายเพียงเจ็ดลูกจากทั้งสิ้นสิบสามลูกปัญหานี้ซ้ำเติมด้วยกลยุทธ์ส่งจรวดโดรนจำนวนมากมาพร้อมกันสร้างภาระให้ระบบรับมือจนขาดกำลัง ที่สำคัญข้อจำกัดเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่อง เรื่องของสงครามยูเครนแต่เชื่อมโยงไปถึงภัยคุกคามในอินโดแปซิฟิกเกาหลีเหนือและจีนต่างเร่งพัฒนาขีปนาวุธอุปกรณ์คล้ายกันทั้งจรวดระยะสั้นอย่าง เค เอ็น ยี่สิบสาม เค เอ็น ยี่สิบสี่ เค เอ็น ยี่สิบห้า ของเกาหลีเหนือที่มีการเปลี่ยนวิถีการบินลดความสามารถในการสกัดกั้นและทยอยเสริมกำลังการผลิตเชื้อเพลิงแข็งรถยิงจรวดในระดับที่เรียกกันว่าระดับอุตสาหกรรม ตามการรายงานล่าสุดพบว่ารัสเซียได้ยิงขีปนาวุธจากของเกาหลีเหนือเข้าสู่ยูเครนตั้งแต่เดือนธันวาคมในปี สองพันยี่สิบสาม ความแม่นยำของระบบนี้พัฒนาจาก ซี อี พี หนึ่งถึงสาม กิโลเมตรเหลือเพียง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรในต้นปี สองพั พันยี่สิบห้า ความสามารถเหล่านี้หมายความว่าในสถานการณ์วิกฤตเกาหลีใต้และญี่ปุ่นอาจถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธที่สกัดกั้นได้ยาก ด้านไต้หวันต้องรับมือภัยคุกคามเหล่านี้ด้วยงบจำกัด มีแบตเตอรี่ Patriot Advanced Capability และเชียนคุงทั้งหมดเพียง ยี่สิบเอ็ด ชุด แต่มีขีปนาวุธ แพ็กทรี ซี อาร์ ไอ ราว สามร้อยแปดสิบ ลูก กับ แพ็กซี เอ็ม เอส อี ที่มีการกำหนดรับมอบจำกัด ด้านกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนมี เอส อาร์ บี เอ็ม และก็ เอ แอล บี เอ็ม และก็จรวดนำวิถีอีกหลายร้อยลูก สามารถทะลุทะลวงแนวป้องกันของไต้หวันได้อย่างรวดเร็ว การใช้ขีปนาวุธประเภท Surface to Air เพื่อโจมตียานยนต์บินและก็จรวดไปพร้อมกันส่งผลให้คลังขีปนาวุธหลักยิ่งหมดไวขึ้น การพึ่งพาอาวุธราคาแพงในการสกัดกั้นภัยราคาถูกยิ่งเร่ง กำกำลังการผลิตให้ไม่ทันกับสถานการณ์ ในขณะที่ The War Zone รายงานในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับว่ากองทัพบกสหรัฐนั้นมีหน่วยแพทริออตที่พร้อมใช้งานจริงเพียงแค่ สิบสี่ กองพัน ต้องผลัดเปลี่ยนกำลังในหลายภูมิภาคทั่วทั้งโลกทำให้หน่วยในอินโดแปซิฟิกเหลือเพียงแค่ สาม กองพัน และการยกย้ายยูนิตไปตะวันออกกลางเผยจุดอ่อนด้านกำลังสำรองในเกาหลีใต้และในญี่ปุ่น แม้อุตสาหกรรมสหรัฐอย่างล็อกฮีดมาตินและก็เรเทียนเร่งผลิต แพ็กทรี เอ็ม เอส อี และ จี อี จี อี เอ็ม ที ให้ทันความต้องการแต่รายงานจาก Business Insider ระบุว่ากำลังการผลิตอาจจะไม่เพียงพอกับภัยคุกคามระดับโลกแม้ผลิตได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ลูกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะยังไม่พอรับมือกรณีสงครามปะทุรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อแก้ไขข้อจำกัดนี้สหรัฐอาจจะต้องปรับลดข้อจำกัดการส่งออกเปิดช่องทางให้พันธมิตรมีระบบป้องกันที่พึ่งพาตนเองมากขึ้น ญี่ปุ่นนั้นมีไทป์ศูนย์สาม ชูแซมที่สามารถ ขยายสเกลด้วยเงินทุนเทคโนโลยีสหรัฐ เกาหลีใต้พร้อมใช้งาน เค เอ็ม แซม นะครับที่อาจพึ่งพาได้ในขณะที่ไต้หวันยังติดปัญหาความสัมพันธ์กับจีน ทั้งนี้สหรัฐและพันธมิตรเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เช่นอาวุธเลเซอร์ พลังงาน เรื่องของไมโครเวฟและก็ปืนรางหรือว่า railgun หรือว่าเสริมแนวรับขีปนาวุธแต่ยังต้องใช้เวลากว่าจะนำมาติดตั้งได้จริงในสนามรบ ภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ภัยขีปนาวุธขยายตัวจากยุโรปตะวันออกกลางถึงอินโดแปซิฟิกระบบรับมือที่พัฒนา ในยูเครนจึงเป็นต้นแบบปัญหาที่อาจจะลามถึงพันธมิตรสหรัฐทั่วทั้งโลกหากว่าสหรัฐนั้นไม่เร่งขยายกำลังการผลิตสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและเพิ่มขีดความสามารถ ให้กับพันธมิตรในระยะเวลาอันใกล้นี้ภัยขีปนาวุธในแนวรบ จะยิ่ง ทดสอบขีดจำกัดยุทธศาสตร์ของสหรัฐอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะเห็นได้ว่าเวลานี้สหรัฐนั้นกระโดดเข้าสู่สมรภูมิรบต่างๆเนี่ยในทุกพวกทุกภูมิภาคนะครับซึ่งแน่นอนว่า เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนนั้นกลายเป็นสนามทดสอบอาวุธที่สำคัญของทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะฝ่ายรัสเซียหรือว่าฝ่ายสหรัฐอเมริกาและแน่นอนครับฝ่ายสหรัฐเองนั้นส่วนใหญ่ก็คือจะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับทางด้านยูเครนและก็ถูกทดสอบด้วยจรวดรุ่นต่างๆของรัสเซียและก็นี่แหละครับสิ่งที่ทางด้านเอเชียไทม์นั้นรายงานว่าพบนะครับว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธจากรัสเซียเข้าไปในยูเครนนั้นถูกสกัดกั้นได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับจากกลยุทธ์ใหม่ที่รัสเซียนั้นมีการปรับปรุงแต่ว่าระบบแพทริออตนั้นเป็นระบบเก่านะครับซึ่งก็ไม่สามารถที่จะต้านทานจรวดรุ่นใหม่ๆได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นได้เกาะติดกับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีและก็อาวุธต่างๆนะครับจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้นะครับฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสารตั้งแต่เรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวทางการเมืองนะครับรวมถึงสาระความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์นวัตกรรมนะครับรวมถึงเรื่องของดาราศาสตร์ก็มีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมครับเรื่องของข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังระอุอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของโลกเนี่ยครับผมก็จะเก็บข้อมูลเรื่องราวเหล่านี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในทุกๆวันคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทนะครับนอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะร่วมสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ให้กับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็ทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับซึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกันขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ